สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพฤหัสที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,469.72 จุด เพิ่มขึ้น 2.30 จุด คิดเป็น 0.16% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 55,407.94 ล้านบาทนะเรียกว่าวันนี้ก็บอกว่าหุ้นที่มีแรงเก็งกำไรกันแบบว่าหนาแน่นนั่นคือตัวของเคลคอมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีทางด้านของ MSCI ก็มีการประกาศนะว่าทางด้านว่า เคลคอมเองหรือว่า CCET นี่ก็เข้าสู่ในการคำนวณของ MSCI Global Small Cap นะ Index นะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เป็นข่าวดีของเคลคอมนะทำให้วันนี้แรงเก็งกำไรของหุ้นเคลคอมเนี่ยหนาแน่นนะในขณะที่ตัวที่ถูกถอดถอนนะครับนั่นคือตัวของ TQM นะครับในส่วนของ SCGP นะก็ถูกถอดจากคำนวณของ MSCI Global Standard Index นะซึ่งทั้งตัวของ Kelcom เองนะตัวของ TQM ตัวของ SCGP เนี่ยก็จะมีผลนะครับต่อราคาปิดนะวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะว่าทางด้านของสภาพตลาดหุ้นแนวโน้มนะทิศทางจะเป็นอย่างไรในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนนะจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มนะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับคุณกรภัทรได้ติดภารกิจนะครับเดี๋ยวได้มาต่อสายไปถึงคุณวรุษรุ่งขำนะผู้อำนวยการนักวิเคราะห์จาก YLG มาดูที่ว่าตลาด TFEX วันนี้เป็นอย่างไรสักครู่ครับ
สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณวรุษครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นก็บวกไปกว่า2จุดนะฮะในส่วนของตลาด TFEX วันนี้บรรยากาศการซื้อขายเป็นอย่างไรครับคุณวรุษครับ
SET50 Tech Future นะครับ CZ24 เนี่ยดัชนีบวกขึ้นมา 5.40 จุดครับหรือประมาณ 0.54% นะครับก็ต้องบอกว่าหุ้นที่ได้รับอานิสงส์เนี่ยจะเป็นหุ้นกลุ่มธนาคารแล้วก็หุ้นกลุ่มพลังงานนะครับก็ถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับ
อืม
ตรงนี้ ครับทั้งนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทย ปรับตัวขึ้นสอดคล้องกับทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐที่พุ่งทะยานขึ้นตอบรับผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังมองว่า ตลาดหุ้นไทยยังมีลุ้นนะครับในระยะสั้นเกี่ยวกับการที่จีนจะมีการประชุมพรรค ประชุมสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติ NPC ซึ่งจะทราบผลการประชุมในวันพรุ่งนี้นะครับการประชุมดังกล่าวเนี่ยมีการคาดการณ์ครับว่าทางกระทรวงการคลังของจีนอาจจะเตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่เพื่อเป็นการรับมือ
อืม
สถานการณ์ trade war หรือสงครามการค้าหลังจากคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วคาดว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราภาษี อีก 60% จากทางฝั่งจีนนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่มองว่าอาจจะยังคงทำให้ตลาดยังสามารถทรงตัวอยู่ในระดับสูงในวันพรุ่งนี้ได้ครับ
อืมครับผมเรียกว่าโอ้โฮถ้าเกิดออกมาแบบเป็นแบบแพ็กเกจชุดใหญ่ไฟกระพริบตรงอย่างนี้เรียกว่าคง ทำให้แบบบรรยากาศนะของ ตลาดหุ้นจีนเองคงมีความคึกคักเนาะพูดง่ายๆเอ๊ะในส่วนของราคาทองคำเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณวรุษครับ
ราคาทองคำ Gold Spot เนี่ยต้องบอกว่าตอบรับในเชิงลบนะครับต่อผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีในฝั่งสหรัฐ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยภาพราคาทองคำมี panic sell หรือมีการทิ้งตัวลงมาครับ โดยนโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์แข็งค่าต่อนะครับ
ครับผม
แล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยทำให้ภาพของเงินเฟ้อมีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้น ทั้งนี้เนี่ยหากทิศทางเงินเฟ้ออยู่ในระดับสูงนะครับ นักลงทุนกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด อาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระดับที่น้อยลงกว่าเคยส่งสัญญาณเอาไว้นะครับ
อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยเลยทำให้นักลงทุนแบ่งทองคำออกขายหรือเป็นลักษณะของการขายทองคำออกมาหลังจากคุณทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีแล้วก็ลดความเสี่ยงก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในกลางดึกคืนนี้ครับ
ครับผมถ้าเป็นแบบนั้นเองนะในส่วนของกลยุทธ์ในการเล่นทั้งในส่วนของ TFEX แล้วก็ในส่วนของทองคำเนี่ยคุณวรุษมีแนะนำกลยุทธ์อย่างไรครับในจุดนี้ครับ
ครับช่วงนี้เนี่ยเราเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวหรือ swing trade นะครับ ถ้าเป็นตัว SET50 Index Future นะครับ เราแนะนำว่าตลาดตอนนี้เนี่ยเป็นภาพของทิศทาง Sideway up
อืม
แนะนำเข้าซื้อที่แนวรับ 941 934 นะครับ ถ้าไม่หลุดเนี่ยมีลุ้นจะเห็นดัชนีขึ้นไปทดสอบที่ระดับ 956 ซึ่งเคยขึ้นไปทดสอบในช่วงต้นสัปดาห์มาแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามถ้า breakout หรือผ่านระดับดังกล่าวได้ ก็จะมีการปรับตัวขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญ 964 ซึ่งเคยเป็น high หรือเป็นระดับสูงสุดในช่วงกลางเดือนตุลาคม ทางนี้เนี่ย 964 เคยเป็นยอดของตัวซีรีส์ Z ที่เคยขึ้นไปชนและเกิดการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาที่ระดับ 922 นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการไต่ระดับหรือการปรับตัวเข้าใกล้แนวต้าน 964 อีกครั้ง อาจจะมีแรงขายสลับกลับลงมาค่อนข้างเยอะ ถ้าดัชนียังไม่มี high ใหม่ หรือยังไม่ breakout ระดับดังกล่าว เราแนะนำลด long position ลง แล้วก็รอดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วค่อยเข้าซื้อใหม่ครับสำหรับตัวทองคำภาพทองคำที่เป็นการทิ้งตัวลงมาแรงนะครับทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำในระยะสั้นเนี่ยมีภาพเป็นการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down ครับ ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าถ้าราคาทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นในระดับจำกัด อาจเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงต่อของราคาได้เหมือนกันนะครับ ก็ให้แนวต้าน 9โทษครับ 2,674 2,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ถ้าไม่ผ่านภาพ sideway down จะชัดเจนขึ้นนะครับ ทางนี้เนี่ยดัชนีถ้าแกว่งในกรอบ sideway down ก็มีโอกาสจะเห็นดัชนีค่อยๆซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลง ประเมินแนวรับ 2,629 2,604 เหรียญ
อืม
ทั้งนี้ถ้าเราดูภาพทองคำในระยะกลางในระดับรายเดือนนะครับ ต้องบอกว่าทองคำในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ไม่เคยมีการทำ new low หรือทำระดับต่ำสุดใหม่ในรายเดือนเลยนะครับ 2,604 เหรียญเป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนก่อนหน้าก็คือเดือนตุลาคมนะครับ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา เราแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีทองนะครับ เสี่ยงซื้อที่ระดับ 2,604 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญในทางเทคนิค ทางนี้ภาพระยะกลางระยะยาวเนี่ยทองยังคงเป็นบวกอยู่ ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวอาจจะเห็นการฟื้นตัวกลับ หรือการดีดตัวกลับของตัวราคาทองได้ครับ ทางนี้ถ้าเราดูจาก high หรือยอด 2,790 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาในระดับค่อนข้างลึกแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นการอ่อนตัวหรือการปรับตัวลงในระดับจำกัด เพราะถ้าวัดจาก high มาที่ low ก็คือ 2790 มาที่ 2604 มี gap ความกว้างเนี่ยประมาณ
อืม
185 เหรียญครับ
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุษมากที่มาให้มุมมองในนี้ขอบคุณมากครับคุณวรุษครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมนะนั่นคือมุมมองเรียกว่าได้ทั้งฟังในส่วนของ TFEX นะฮะแล้วก็ราคาทองคำด้วยนะนักลงทุนคงจะใช้ข้อมูลเหล่านี้นะมาพิจารณาในการเข้าไปเล่นนั้นทั้งในส่วนของ TFEX แล้วก็ราคาทองคำนะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับหนึ่งช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากเคลคอมนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่6บาท85สตางค์เพิ่มขึ้น1บาท15สตางค์คิดเป็น 20.18% ส่วนตัวที่2นะครับ SVI นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่9บาท5สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น75สตางค์คิดเป็น 9.04% และตัวที่3นะครับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หรือว่า BH นั่นเองวันนี้ราคาหุ้นปิดที่240 บาทลดลง22 บาทคิดเป็น 8.40% และตัวที่4นะ Inset นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่3บาท44สตางค์นะเพิ่มขึ้น28สตางค์คิดเป็น 8.86% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษานะครับทำการบ้านดูเรื่องของเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาในช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดวันนี้ได้นำมา2ตัวตัวแรกนั่นคือตัวของอมตะนะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่า upside เปิดต่อนะครับให้แนวรับที่29บาท50สตางค์แนวรับถัดไปที่28บาท50สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่32บาทผ่านไปได้เจอกันแนวต้านถัดไปที่34บาทวันนี้ราคาหุ้นของ อมตะปิดที่30บาท25สตางค์เพิ่มขึ้น1บาท50สตางค์คิดเป็น 5.22% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ CPF นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่า เน้นตั้งรับนะครับให้แนวรับที่24บาทแนวรับถัดไปที่23บาท20สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่25บาท25สตางค์แนวต้านถัดไปที่26บาทวันนี้ราคาหุ้นของ CPF ปิดที่24บาท50สตางค์เพิ่มขึ้น30สตางค์คิดเป็น 1.24% ครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของ โซเชียลมีเดียHOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม